สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูการสักคิ้วสไลด์ด้วยเครื่องออมเบเวียดนามนะคะ เห็นช่างสักคิ้วหลายๆคนบอกว่าเครื่องออมเบเวียดนามเนี่ยสักคิ้วแล้วสีขึ้นเม็ดสีสวยมาก ก็เลยอยากจะลองดูค่ะว่าจะดีจริงแล้วก็จะสวยจริงเหมือนอย่างที่คำล่ำลือหรือเปล่า พอดีกับลูกค้าท่านนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีคิ้วเลยค่ะ ก็เลยได้โอกาสค่ะ ลองเลยรีวิวด้วยเลยค่ะ เพราะว่าคนที่ไม่ค่อยมีขนคิ้วเวลาที่สักออกมาแล้ว ติดดีไม่ดีมันก็จะเห็นได้ชัดเจนค่ะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงก็ต้องรอตอนที่คิ้วลอกหมดแล้วอีกประมาณเจ็ดวันนะคะ ยังไงจะติดต่อลูกค้าแล้วก็ขอรีวิวอีกครั้งหนึ่งให้ดูค่ะว่าติดดีสีสวยขึ้นเม็ดสีจริงหรือเปล่า การใช้เครื่องออมเบพัดว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ไม่เหมือนเครื่องดิจิตอลมันง่ายกว่า แต่ก็ลองดูค่ะเผื่อว่าออกมาแล้วสวยดีก็จะพยายามระวังให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าสนใจคิ้วสวยสักปากชมพู อยากลบแก้ไขปรับทรงเติมสี สามารถติดต่อพัดได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ